สองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสองสามสามสามสี่สามห้า มาหามใส่กัน
ตามไป
หาม หามไหม
หาม
อยู่ในกล้องคนงามงามเลยไอ้ต่างนะขาวจั่วพอดี
ยีนอกก็งาม
ว่า
เออแนวยิ้มเป็นเนาะ
บ่
บ่บ่คันกล้าปวดเอ้ยบ่ได้ว่าเด้อ
อยู่ในคลิปก็เห็นอยู่แล้วว่าจะให้ทาง ที่แต่พอเพิ่นไปอันคาดน้ำคนเดียว เอฟ ซี ไปไถไปคาดป่าไว้ สบายดีทุกคนสบายดีพี่ๆทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองละน้อยสาวลาวเปิดคลิปมามื้อนี้ละน้อยอยู่สวนเอื้อย เอฟ ซี บ่ได้มาถ่ายคลิปนี้นะถือว่าโดนเติบละ เบิ่งโดนบ่โดน เอฟ ซี เบิ่งหญ้า จนว่าแบบ ตัวสร้างเขามาลี่อยู่นี่ก็บ่เห็น เอฟ ซี เอ้ย
ฝน
แบบว่าฝนตกเล็งแฮงช่วงหนึ่งนะน้ำจนว่าจนสิท่วมเฮือนเฮา ฝนเล็งแท้เล็งไว้หญ้าเพิ่นก็ถือว่าหลายเติบ เอฟ ซี มื้อนี้หันเป็นวันอาทิตย์พากันมาอนามัยสวน อ้ายเขยเพิ่นกำลังอั่นใส่จักรตัดหญ้าอยู่ เฮากับเอื้อยก็พากันสิมาซ่อมแถวนี้เอฟซี
ซ่อมอ้อมต้นไม้ที่ว่าบ่อนที่ว่าจักเข้าบ่ถึง
แม่น บ่นี้หัน อันอิหยังเกาะ
เพิ่นปลูกเนาะค่ะตอนนั้นเด้
เฮามาปลูกหน่อข่าไว้ตอนนั้นก็คือ นี่น้องขึ้นแล้ว เอฟ ซี ไผจื้อแหน่มาปลูกข่าตอนนั้น มาปลูกตอนฟ้าฮ้องแล้วล่ะน้อยฟ้าเมือเด้ ขึ้นละ หกแท้หกว่าหญ้าหุ่มบ่แท้ว่า เอฟ ซี เด้ หน่อข่าก็ขึ้นละ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเบิ่งก่อนแล้วเราสิมาถาง หญ้านะมันเพียงแอวเลยบางบ่อนก็คือลิบหัว คันว่าเข้าไป พากันมาอนามัย เบิ่ง ไปตู้ลองมายืนเทียบเบิ่งให้เราน้อย เอาให้เขาสิยืนเทียบ
ฉันไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยมาก
ความสูงของหญ้า
เพียงคอหล่ะน้อยเลย
ความสูงของหญ้าได้นี่พี่ซี แต้มซะละพอละ
<laughs>
พอเข้าไปดอก
เออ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 
เดี๋ยวพาพี่ซีไปเบิ่ง
ไปเบิ่งคุณแม่วันที่ถางแล้ว
อ้ายเคยเพิ่นกำลังตัดตู้ข้างหลัง ข้างหน้าละแม่นนั่นพอข้างสวนเพิ่นมา ตัดสวยเอฟซี มาลองจักไม้บ่ ไปเบิ่งกันนะ เพิ่นตัดฮอดเสร็จละ เบิ่งเอาเจ้าคูณเข้ามานำ เอามากินหญ้าเด้ แล้วบัดนั้นเฮาสิอั่น เคี่ยๆเอาหญ้าขูดเอาหญ้าเมื่อ เมื่อให้งัวอยู่เพิ่นกินนำ อันนี้ได้มีเจ้าคูณมีสิทธิพิเศษเข้ามาคนเดียว นี่ แซ่บบ่ อร่อยไหม สบายเลย ตัดยากอยู่อ่ะพอ ตัดยากบ่ ยาก
ยาวโพด
มันยาวนั่นบ่มันยาก
มันบ่ล่มง่ายนะ
ป้าตัดแล้วก็งามความแตกต่าง อะโวคาโดเขาก็ใหญ่เติบละ นี่ ป้างามดีไว้ตัดแล้วพี่ซี เพราะว่าหญ้าหกแห้งอีหลีมันตัดยาก ฝนตกมาแล้วเลงยาวไว้ขนาดเลยตัดน้ำกับบ่ทัน ตัดน้ำไปก็ยังขึ้นมานี่ นี่ อะโวคาโดอุ๊ยไม่หยัง อ๋อหมากยานาง แม่นบ่แม่นละ ว่าคิดว่าอะโวคาโดเป็นสีแดงซะดอก นี่ สวยมากเลย หมากยานางนี่ ยานางขึ้นน้ำต้นอะโวคาโด อีกจากมือเนาะเขาสิพากันแล้วตัดสองคนได้นี่ นี่ ไป พากันมาเนาะไม่ ส่วน ที่นี้น่าจะบ่แล้วได้ครึ่งหนึ่งก็ดี วาย อ้าวเอื้อยไปสละอุ้ยตายโอ้ยพี่คุมมาอยู่นี่นะ เอาแม่นว่ะ โอ้แท้ <laughs> ย่างมาอย่าปกขุมของใส่ไก่ บ่ทันได้มีเวลาพากันมาขุดจำพิมซีไปขุดนี่หน่อยเดียวแล้วก็แล้วเลย ฮอดยามนาแล้วบัดนี้แห้งแล้วแหละ ก็สิบ่ม่อมรถจกเนาะ ปะบ่ ก็สิบ่ม่อมรถจกดอก
ตากินลูกสองไง
<laughs> ได้ทำหงข่อยหลายกว่าเจ้าเด้อ
ได้
แม่นว่ะ ป้าหญ้าท่วมหมดเลย เบิ่งข้างหลังเพิ่นเพิ่นคือผู้ชายเลย
ไอ้สองกับเป้าว่าเขาคือผู้ชาย
ข้างหลังนะ แต่ข้างหน้าผู้หญิง
ให้งัว อกผายไหลพึ่ง
ไม่เข้าใจ
บ่ฮู้คือกันโอ้ยเอ้ยเต่าโหบ่ถึงบ่เห็นซูมบ่ได้ว่ะบ่ได้เนาะ
อันไหนเขาหนูมันมีฮีซูมอย่าง
เฮ็ดบ่เป็นเว้ย
มันซูมได้สิปะ
บ่ฮู้ เบิ่งเพิ่นนอนนะ
ตามเอ้ย
มาหอบเขากระตาไปละหามซอยกันเลยสิตุ้มก่อนวะ
มันได้หามันอะไรเนี่ย
ตุ้มก่อนก็ได้ไปล่ะ เอาโดดใส่ <laughs> มีเนี่ย
เอามันก็แข็งแท้ เห็นกล่องใหญ่คิดว่ามันสินุ่มแข็งซะ
เอาเซต
แล้วก็ภารกิจ เอาหญ้าเมื่อให้งัว นี่
เต็มเลย หอบเดียว เฮาหอบกับเฮาใส่กระตาตัวใดโอเคกว่า
ห่อไปใส่เลย
ลองมึง อืม
ความแตกต่างตอนตัดกับตอนบ่ตัดงามขนาดเลย โอ้มีต้นมะเขือเทศด้วยบ่แม่นมะเขือ มะเขือละล่านี่แหละ
มะเขือเขือเปราะ ที่จริงมันเง่ามันตายแล้วไหนอันนี้มันแบบมัน โทรศัพท์ ของพ่อสร้างวะ สองเครื่องจักร
โหล หาไหม
หาม
อยู่ในกล้องคนงามงามเลยไอ้ต่างนะขาวจั่วพอดี
ยีนอกกะงาม
ว่ะ
เออแนวยิ้มเป็นเนาะ คือกันเลยเว้ย <laughs> คือไอ้กับน้อง
มาสองหอบได้ปะกะไร
หอบเลยวะ
เขาสิหอบเลยวะ
เอาตั้งตั้งเอาแล้วเจ้ากะนั้น
คือว่าแล้วนะ
คูดวะ เขาสิคูด
เมื่อแป๊บหนึ่งก็จับอยู่ข้างก้นก็บ่ได้
เอออู้งามเว้ย ป้าแนวนี้
ว่าสิว่าเรื่องไปนานี่นะ ติดนี่ละน้อยบ่ได้ไปนาพี่ซี ขึ้นมา หอบหญ้าไปให้งัวอนามัย
เจอกันที่นาโลกา
แม่น
<laughs>
รอให้พี่ซี อดใจค่ะรอเบิ่ง
กล้าต้องปวดอะ หลาวาน
ได้เจ้าบ่ได้วานซะปะ
บอกบอกคันกล้าปวดเออบ่ได้วานเลย
อยู่ในคลิปก็เห็นอยู่แล้วว่าจะให้ทำ มีแต่พอเพิ่นไปอันคาดน้ำคนเดียว เอฟ ซี ไปไถไปคาดป่าไว้ ไถไว้มีแต่ว่าที่หน้าค่อยคาดแล้ว
เอาเต็มรถนี่ละกะ
ป้าเสียเมื่อให้ไผงัวแม่ก็ยามบักหลาย
เอาเมื่อให้มันได้ใจพอเจ้า
แม่นวะ
เออ
เอาเมื่อนี่น่ะเสือบ่ว่าเสียถิ่มละล่านี่
กะยาบ่เป็นหยังว่าจะได้เอาเมื่อจังได๋ว่าบ่เอาเมื่อก็เว้าอีก
ไปซะนะ
ขี้คร้านฟังคนจม หลายไปกว่านี้
ไปเอาตรงได้ไหมเพิ่นบอก
ได้เบิดเอาไปคูดไป
ตามมา
โอ้จับหลายเนาะตั้งแต่อยู่ในกล้องเนี่ยเนาะ จับละอันละนี่ <laughs> นี่ก็ไม่นี่นะ คูดเลย อ้าวปงยอดงามแท้ แมงไม้กับมาส่งมัน นี่ชื่อว่า <laughs>
เชื่อแล้วต้นละน้อยปลูกพี่ซีต้นนี้
คือจะตายนี่แหละ <laughs> สิได้ยินอยู่อ่ะนี่มันได้ยินแต่เสียงจากนี่
ได้ยินแต่ไม่ได้ยินข่อยดอก เจ้าว่าอยู่ใกล้กล้องมันก็ได้ยิน ป้าเขียวอุ้มทุ่มเลย
เออเออสนี่แหละให้เขาไปกินมื้อแรง ได้ใจพ่อพร้อมได้งัวก็ได้กินพร้อม โอเคครับ หอบเลยครับ
ต่อพ่อ
บ่แม่นดอกบ่แม่นหางอยู่หั่นหวะ เอาเอ้ยก็สิเคลียร์ซอย
เขาที่หอบใส่กระตาบ่
หนักได้เนาะ เอาออกจ้ะ <laughs> โอ้ค่ะค่ะไป เอาอีกวะ
พอแล้ว พี่ใส่พี่ใส่ไม่เห็นหูมา
หูก็ยุ
อ้าวไม่เห็นหูกระตา
หูก็ยุข้าง หัวเจ้าของอะเนี่ย
อุ้ยตาย
ได้ <laughs> โอ้ โยนกระตาเสียเลย
ว้า พอแล้ว
บ่พอเอาอีกตาหนึ่ง เดี๋ยว
นี่ เอฟ ซี ตอนนี้ก็คือค่ำแล้วฟ้ามืดนะแต่ว่าเฮ็ดจังซี่นี่มืดถ่ายนะแต่ว่าเฮ็ดแจ้ง นี่คือฝนที่ตกเลย เหงื่อเต็มเลยตอนนี้นะ เหงื่อเต็มหน้าเต็มตา
นอนเกือกลงมั้งไหม
เดี๋ยวเราน้อยสินอนเกือกหญ้าให้เบิ่ง อุ้ยบรรยากาศนะคือแบบ แต่ว่าฝนก็สิบ่ตกบ้านเฮาดอกเพราะว่าแนวเบิ่งสังเกตเบิ่งขี้เฟื่อหรือว่าเมฆหั้นนะเพิ่นลอยลอยกายไป มันกายพูดไปนี่ก็คือฝนสิบ่ตก มาลุ้นนำกัน <laughs> นี่ก็คือ มะม่วงเป็นแล้วพี่ซี ต้นไม้นี่ก็คือสองปีแล้วได้นี่ ตั้งแต่เขาปลูกมานะ ข้างหน้าข้างหน้านี่มันสองปีแต่มีแต่ต้นกล้วยละหากับปลูกวางเดือนแล้วนี่
สองปีได้ซะเนี่ย
สองปีได้ซ้ำนี่หว่าบ่ทันได้เป็นมาก
เพราะว่า บ่ได้ดูแล
ของหลานน้อยยังไม่ได้เริ่มบุกเบิกซับยังเป็นปลาย
บ่ได้ดูแลเท่าที่ควร เนาะ
แมนได้มาเบิง
ปลูกปะไว้ซื่อๆเว้ย
มาเบิงแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ซื่อๆแบบว่าปู่เขาก็บ่ได้เบิงดูแลแบบทุกมื้อเบิงแยงทุกมื้อคือแบบเที่ยวใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นหั้นนะ
คุณกับ คุณก็บ่ได้ใส่
อันนี้ถือว่าโอเคแล้วได้แบบมีเวลามื้อใดค่อยได้ออกมาเบิงหั้นนะ เพราะว่าเขาก็มีเวียกอันอื่น
เสาร์อาทิตย์บางเทื่อเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้มา
เสาร์อาทิตย์บางอาทิตย์ก็บ่ได้มาเดือนละสองเทื่อสามเทื่อ มาจอบมาเบิงมาตัดหญ้ามาใส่ฝุ่นได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วสองปี เสียงตัดหญ้าไม่รู้จะได้ยินไหม เอาหญ้าเมื่อให้งัว เอาไปให้เพื่อนกินอยู่ในคอกแบบว่า นอน นอนกินอะนะ
งัวบ่กินก็ไปใส่คอกไก่ว่ะ
ไปซ่อนเข้าไกลได้ปะ ไปเบิ่งต้นกล้วยเว้ยเบิ่งต้นเต่าคนไหนตัว มันเป็นเป็นนางกองทางเมือเชื่อ
เต่าเอ้ยลูกก็ฮู้อยู่เฮือนน่ะ ลูกกับเมียลูกกับเมือตัว
เต่า
แบบคือเด็กน้อยขาดพ่อขาดแม่นะ บ่เมือวะนั่งหันหลังไปเลย
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพากันเศร้าแล้วพี่ซี ตอนน้อยสิมานำงัวเพราะว่าฝนก็เริ่มตกละ ปล่อยเจ้าคูณมาหาหมูแล้วก็สิไล่เมื่อแล้วบัดนี้ อู้ไอ้เต่าไปเมื่อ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  ฝนตกแล้วนี่ ว่าสิเก็บแมงแคงเมื่อแจวกะ ฝนตก น้อยเห็นแมงแคง เรียกว่าฝนตกเว้ย จังได อ้านี่เพียบซีเอาเมื่อเจียวกินหน่อยหนึ่งก็ได้ดิ นี่ดิ นี่แหละแมงแคงที่พอมันมาเอามาอยู่แบบนี้แหละ อุ่นอยู่ในพุ่นก็มีแต่ว่าขาหัวเดี๋ยว แล้วน้อยสิเก็บเอาเลย มันอยู่น้ำมันนี่นะ นี่แหละเพียบซีโลละล้านนะแมงแคงน้อยนี่แหละ มือก็สิแบบ เหลืองกะยา เอาเมื่อแจว ซ้ำซาให้งัวเพิ่นย่างเมื่อ เก็บแมงแคงถ่า ไปซะละ เมื่อกี้นี่แนมมาเห็นอยู่แถวนี้ดิ จากซาวตัวนี่ก็หอมพี่ลึกละอันแมงแคงน้อยนั่นเลย มันจะเป็นแบบนี้ แมงแคงบ่มีปีก คนมาหาหลายนะ มันก็เลยว่าแบบ สิเบิดละ อู้เพียบซี อยู่เทิงหั่น เขาสิได้สั่นให้เพิ่นลงมาเลยนี่ เพิ่นจะเหี่ยวใส่ข่อยแล้วก็แล้วเด้ ให้งัวยางเมื่อค่ะ เก็บแมงแคง อึ๊บ นี่ ว้ายไปละ บ่มีปีกเด้ แป๊บเดียวก็คือว่ามือส้มละ สีส้มละแป๊บเดียวนึง บ่ได้เอาถุงมือมานำ ตัวน้อยน้อย เอาไปเจียวแล้วมัน หอมอีหลี หอมเพราะว่ามันบ่ได้อัน นั่นเลยตัวน้อยๆนี่หอมกว่าตัวมีปีก มือเหลืองแล้วพิบสีไว้ปะหยัง บ่เป็นหยัง อึ๊บ ไปตู้กับอ้ายเพิ่นเมื่อละกับไปเคย เอาน้อยมาหาแมงแคง นี่ ได้หลายอยู่ เอาไปใส่บักเผ็ดแห้งจาก ไปเจียวนี่ก็หอมแล้วได้สามี อ้าเสียดายบ่ได้เอาถุงมือมานำเว้ย เดี๋ยวเราสิเอาต้นนี้ก่อน อู้มีหลายอยู่ เอาได้น้อยเดียวนึง เอฟ ซี สมว่าเพิ่นขายแพงอีหลีเบิ่งมือ จับน้อยเดียวนะมือแบบเป็นสีเนี่ยคันมีบาดนี่แสบเป็นอย่างนี้นี่ แต่ละน้อยอดพอเพื่อความแซ่บ นี่มีแต่ตัวอ่อนเลย มาพ่ออยู่นี่อีก งัวเพิ่นกำลังอยู่หั่นเด้ จังไดเอาแมงแคงแล้วแล้วก็สิไล่เมือ นี่มาพ่ออีก เพิ่นพากันกินอยู่น้ำใบบักแยวนี่นะ แม่นบ่ อู้มีตัวใหญ่นำเด้ ตัวใหญ่บ่ฮู้ว่าสิเอาได้บ่ตัวนั้นตัวมีปีกแต่ว่าราคาถูก ว้าว มีสิบตัวนี่แหละ ได้บ่น้อ ค่ะเก็บแมงแคงหลายงัวมาฮอดพี่ตอนไหนบ่ฮู้เลยพี่ซี อุ้ยแสบมือขนาดเลยนะ มันเข้า นี่ ตอนละอิดมีแต่เครื่องหนึงนี่อยู่น้ำเฮาตอนเก็บแมงแคงนี่นะเครื่องนั้นหันมาพี่ แล้วน้อยซ่องหางัวแท้เอาว่าขี่รถมาแล้วพี่พากันย่างอยู่ข้างหน้าพี่ละเครื่องหนึง ตกใจเบิดคิดว่างัวสิบ่อันเห็น แม่นแท้ละน้องๆเพิ่นพากันมาก่อนละครึ่งหนึ่ง ไปไปกลับเฮือนมีของดีมา ต้อนหญ้า รถฮอนไดคันหนึ่งป้าบานกระท้องบักใหญ่ ไอเตี้ย ไอเตี้ยเอ้ยท่านนะ เตี้ยไปละเตี้ยนะ ไอ้เต่าไล่งัวมาพุ่นอยู่ทางนั้นพุ่น ไล่มาไล่มาไล่มา โบกับเพื่อนไวๆเลย เป็นเด็กเลี้ยงงัวเต็มทีแล้วเลยล่ะน้อยนะ เป็นเด็กเลี้ยงงัวเต็มตัวแล้วไปมา เต่าไล่ไว้ไม่เต่า พักกันอิ่มละเมื่อนอน ทำละมาขึ้นเขาจะขึ้นนะ บ่ไหวตี้ให้เพิ่นตัวใหญ่ มา ขึ้นมา ขึ้นบ่ได้ตี น้ำลายบักกะหลายไปแล่นเอา แล้วน้อยนับตัวงัวก่อนว่าครบบ่ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวแล้วแปดตัวแล้วขี่รถนำงัวสบายเกินว้าย หมวกเฮีย ได้แปดตัวแล้วแม่นบ่ เบิ้งอย่าเฝ้าไปมันสิลงกันเอา แปด สองตัวนี้บ่ไล่ไปน้ำหลัง เก้าสิบไอเตี้ยสิบเอ็ดตัวนี้ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด ปิ้ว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  สิบเก้า ยี่สิบ <laughs> สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสองสามสามสามสี่สามห้า เนี่ย อู้กำลังสิว่างัวบ่ครบ เพราะว่างัวมีสามสิบเก้าตัวนะบ่เห็นสี่ตัว พูนมันพากันเข้าใน ไปเข้าตอนไหน ไปเข้าหัวเพิ่น พูน ก็ระว่างัวบ่ครบบ่เห็นสี่ตัวมีสามสิบห้าซั่น ใครแต่ว่าเอ้าอยู่ในแล้วสิออกทางใดล่ะบัดนี้ ออกมาแม่เพิ่นแฮ่งปลูกต้นไม้แล้วหันเข้าทางใด มามา อ้าว มีอันห้าสามสี่สิบตัวพุ่นตัวนี้ เขานับได้สามสิบห้าละอยู่นอกนะอยู่ในมีห้าตัว ไปไปไป ไอ้คูณเมื่อเบิ่งท้องสิแตกแล้วนี่ เมื่อเฮือนเมื่อเฮือน หุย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  ไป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  เว้ยจะมาล้มสาวกันล้มบ่าวล้มสาวกันอยู่นี่เมื่อเฮือนมาล้มกันอยู่คอกคุณ บ่ได้เอากระแจมาแล้วสิไข่ให้นี่ แป๊บนึงอยู่นี่ท่าเดี๋ยว เมื่อเอากระแจมาให้เด้อ ถ้าเรากระแจมานำกับใครตัวสิไข่ออกให้ ก็ยังว่าหั่นแหละ อ้าวคือบ่พากันมาแล้วฮอดใส่ละครึ่งหนึ่ง โซสิไล่มาฮอดเฮือนได้นี่บ่แม่นเรื่องง่ายเด้ บอกว่าเอาไว้กินมื้อแลงหญ้านี่นะ แซ่บบ่หญ้าเอ้ยเอามาให้นะ แซ่บบ่ พากันกินแล้วพี่สิหญ้าเอามาให้เอามาต้อน มีแฮเอามาให้แต่ซ้ำนี่เด้อ แบ่งกันกินได้แม่เบิ่ง ยายไปทางนั้นแน่เบิ่ง นั่งเหนียง คุณนี่ก็อยากกินนะ เอ้า แซ่บบ่ ฮะ อร่อยไหม ก็สิแซ่บก็สินัวเนาะยำได้ยำมา แซ่บบ่ <laughs> แซ่บบ่ คุณทานั่นก็พากันกินหมักต้อง ยังบ่พากันมาอีก สิบปลายโตยังพากันลิ้นอยู่ทุ่งนาพุ่น เสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้ ตัดหญ้า อนามัยสวน เอาหญ้ามาให้งัวไปนำงัว จบแล้วจ้า